สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงจากทิศตะวันออกแล้ว จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิซิงหลัว ได้เสด็จถึงเมือง โดยมีเสนาบดีคุ้มกัน พระองค์ไม่ได้ประทับบนที่นั่ง แต่เลือกที่จะเสด็จตรงไปยังพื้นที่รับรอง เพื่อทอดพระเนตรการแข่งขัน เมื่อพระองค์ทรงเห็นว่าทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์ยังคงประกอบด้วยเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ที่มาจากทีมสำรอง พระองค์ก็ตกพระทัยเล็กน้อย พระองค์พึมพำกับตัวเองด้วยความประหลาดใจ การตัดสินของข้าไม่ถูกต้องอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ สื่อไหลเคอร์กำลังพยายามทำอะไร เหตุใดพวกเขาถึงเข้าร่วมการประลองนี้ด้วยตำแหน่งแบบนี้ ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าเด็กเหล่านี้ มีพรสวรรค์ที่แท้จริงหรือไม่ ข้าหวังว่าพวกเขาจะเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่แท้จริง และไม่เกรงกลัวต่อการทดสอบใด ขณะที่พระองค์ตรัสดูเหมือนว่าพระองค์จะจำบางสิ่งได้ และพึมพำกับตัวเอง ฮั่วอุ๋ยเฮาอายุสิบสองปี หวังตงอายุสิบสองปี เซียวเซียวอายุสิบสองปี ไม่มีใครที่มีอายุเกินกว่าสิบห้าปีด้วยเช่นกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดตัวน้อย ที่มาจากสื่อไหลเคอร์ แล้วทีมหลักของพวกเขาล่ะ พวกเขาหายไปไหน มันง่ายมากสำหรับพระองค์ที่จะพิจารณาบางอย่างในฐานะจักรพรรดิ ทีมสำรองของสื่อไหลเคอร์ทำให้พระองค์รู้สึกสนพระทัยเป็นอย่างมาก และพระองค์ก็ต้องการเห็นว่าเด็กๆเหล่านี้จะไปได้ไกลแค่ไหน และพวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ผู้ตัดสินขึ้นเวที และใช้ลำโพงวิญญาณเพื่อกระจายเสียงออกไปด้านนอก นี่คือนัดแรกของรอบที่สามของการแข่งขันรอบพบกันหมด ทั้งสองฝ่ายประจำตำแหน่ง ขอให้ทีมตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์และโรงเรียนเจิ้งเทียน เข้าสู่พื้นที่รับรองด้วยครับ หัวหน้าทีมโปรดมาที่สนาม เพื่อจับสลากของสำหรับรูปแบบการแข่งขัน ใช่แล้ว วันนี้โรงเรียนซือไหลเคอร์ต้องเผชิญหน้ากับโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง เจิ้งเทียน โรงเรียนเจิ้งเทียน เหมือนกับโรงเรียนซือไหลเคอร์ในในแง่ที่ว่าทั้งคู่มาจากจักรวรรดิเทียนหุน แต่ต่างกันตรงที่ซือไหลเคอร์ไม่ได้เป็นของจักรวรรดิใดๆ โรงเรียนเจิ้งเทียน เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงจากจักรวรรดิเทียนหุน ซึ่งผลิตผู้มีพรสวรรค์จำนวนมาก ในบรรดาจักรวรรดิทั้งสี่ บนดินแดนโต้หลัว จักรวรรดิที่ยึดถือวิธีวิญญาจารย์แบบดั้งเดิมและปฏิเสธวิศวกรวิญญาณมากที่สุดคือ จักรวรรดิเทียนหุน ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนเจิ้งเทียนจึงยึดถือต่อวิญญาจารย์เพียงอย่างเดียวมากกว่า โรงเรียนซือไหลเคอร์พวกเขาไม่มีแม้แต่แผนกสำหรับวิศวกรวิญญาณ พวกเขาฝึกแต่วิญญาจารย์เท่านั้น ไม่ว่าพวกเขาจะถูกกำจัดออกไปในอนาคตหรือไม่ อย่างน้อยในตอนนี้โรงเรียนเจิ้งเทียน ก็จะยังคงเป็นโรงเรียนที่ทรงพลังซึ่งมีชื่อเสียงที่สามารถนับได้จากทั่วทั้งดินแดน หัวหน้าทีมของโรงเรียนเจิ้งเทียนเป็นชายหนุ่มอายุราวๆยี่สิบปี รูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาของเขาเทียบเท่ากับหวังตง แน่นอนว่าหวังตงนั้นยังเด็ก และเขายังไม่โตเต็มที่ หวังเหวียนได้อธิบายเกี่ยวกับหัวหน้าทีมของโรงเรียนเจิ้งเทียนอย่างละเอียดแล้ว และเขามีความคิดเห็นที่สูงมากเกี่ยวกับตัวเขา บุคคลนี้ไม่เคยปรากฏตัวเลยตั้งแต่ เริ่มต้นการแข่งขัน และด้วยเหตุนี้หวังเหวียนจึงมีข้อมูลเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับเขา หลังจากพยายามอย่างหนัก เย่ชูอิง อายุสิบเก้าปีนักเรียนชั้นยอดของโรงเรียนเจิ้งเทียนและหัวหน้าทีมตัวแทนในการแข่งขัน วิญญาณยุทธของเขาคือใบไม้สีทองและเขาเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีระดับห้าสิบแปด ซึ่งมีพลังมหาศาล เขาได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเจิ้งเทียน ในฐานะสมาชิกของทีมหลัก ในการแข่งขันล่าสุด และตอนนี้เขาก็เป็นแกนหลักที่สำคัญของทีมปัจจุบันของเขา หากเขาอายุครบยี่สิบปีในปีนี้เขาก็มีโอกาสสูงมากที่จะทะลวงไปสู่ระดับหกสิบ และกลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณคนแรกของโรงเรียนเจิ้งเทียนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักร หากในกรณีนี้โรงเรียนเจิ้งเทียนจะเข้าสู่การจัดอันดับของโรงเรียนชั้นนำอย่างเป็นทางการ ร่างกายของเย่อูชิงไม่ได้แตกต่างจากเป้ยเป้ยมากนักแต่แตกต่างตรงที่เขามีนิสัยที่เยือกเย็นมากกว่าเป้ยเป้ยแสงเย็นว่าผ่านดวงตาของเขาขณะที่เขามองไปที่เป้ยเป้ยรัศมีของเป้ยเป้ยที่เล็ดลอดออกมานั้นค่อนข้างอ่อนแอกว่าเย่อูชิง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการฝึกฝน แต่เนื่องจากอายุของพวกเขาด้วย ท้ายที่สุดแล้วเย่อูชิงในวัยสิบเก้าปีนั้นได้โตเต็มที่แล้วในขณะที่เป้ยเป้ยที่อายุสิบห้าปียังคงเด็กอยู่ ดวงตาของทั้งสองฝ่ายประสานกัน และใบหน้าของเป้ยเป้ยก็ประดับด้วยรอยยิ้ม แต่ดวงตาของเขาแน่วแน่และมั่นคงอย่างมาก การจ้องมองของเย่อูชิง เหมือนกับใบมีดแหลมคม ที่ต้องการเจาะทะลุเข้ามาในร่างกายของเขา ผู้ตัดสินพูดอย่างเคร่งขรึมว่า เริ่มจับสลากได้ ขอให้ทั้งสองฝ่ายโปรดเป็นพยาน หวังหยวนกำที่วางแขนอย่างประมา ในขณะที่เขานั่งอยู่ในพื้นที่รับรอง เขาภาวนาในใจเพื่อให้ได้การประลองแบบทีม อาจกล่าวได้ว่ากลยุทธ์ทั้งหมดของเขา ถูกวางไว้เพื่อการประลองแบบทีม ยิ่งไปกว่านั้น นั่นเป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะมีโอกาสชนะ ในทางกลับกัน หากพวกเขาไม่ได้การประลองแบบทีม พวกเขาก็แทบจะไม่มีโอกาสชนะเลย ในขณะที่ทุกคนรอผลการจับสลากด้วยความจดจ่อ ในที่สุดผลของการจับสลากก็ออกมาแล้วในวันนี้ เมื่อเห็นผลการจับสลาก แม้แต่เป้ยเป้ยที่หัวใจกำลังลุกโชน ไปด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้ ก็เปลี่ยนสีหน้าทันที คราวนี้โชคไม่เข้าข้างซือไลเคอร์ ผลลัพธ์นี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการเห็นมากที่สุด ผู้ตัดสินกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า การแข่งขันระหว่างโรงเรียนซือไลเคอร์ ปะทะโรงเรียนเจิ้งเทียน จะจัดขึ้นในรูปแบบสองสองสาม กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เราจะมีการประลองสองต่อสอง สองนัด และต่อด้วยการประลองแบบสามต่อสาม ซึ่งชัยชนะ สองในสามก็เพียงพอแล้ว ที่จะตัดสินผู้ชนะ ดังนั้นหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ชนะการแข่งขันรอบสองต่อสองทั้งสองนัด การประลองแบบสามต่อสามจะถูกยกเลิกทันที ขอให้หัวหน้าทีมทั้งสองลงจากตำแหน่ง และเตรียมพร้อมได้ หวังหยวนรู้สึกว่าสมองของเขาสั่นไหว อยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะว่างเปล่าในทันที ที่เขาเห็นว่าพวกเขาจับสลากได้ การประลองแบบสองสองสาม พวกเขาจะต่อสู้ในการประลองแบบสองสองสามนี้ได้อย่างไร พวกเขาแทบไม่มีโอกาสเลย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับโรงเรียนเจิ้งเทียน ซึ่งมีราชาวิญญาณถึงสามคน มันจบแล้ว ทุกอย่างจบลงแล้ว หวังหยวนซึ่งเดิม ยังคงมีความหวังอยู่บ้าง ตอนนี้รู้สึกผิดหวังอย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าพลังทั้งหมดจากร่างกายของเขากำลังจะหมดลง ขณะที่เขานั่งเอนกายลงเก้าอี้ จังหวะการก้าวเดินของเป้ยเป้ยแข็งทื่อขึ้น อย่างเห็นได้ชัด เมื่อเขาเดินกลับ การแสดงออกของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์เริ่มมืดมน ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับการเตรียมการที่พวกเขาได้วางแผนไว้ก่อนการแข่งขัน เหตุผลที่หวังหยวนไม่ได้เตรียมการใดๆสำหรับรูปแบบการประลอง อีกสองรูปแบบเป็นเพราะพวกเขาแทบไม่มีโอกาสชนะเลย เด็กๆ ฟังข้านะ หวังหยวนกัดฟันและยืนขึ้น มองไปยังเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างจริงใจ ยอมพ่ายแพ้เถอะนะ หากเราไม่ประลอง อย่างน้อยนี่ก็ถือได้ว่า เป็นความพ่ายแพ้เชิงกลยุทธ์ มาทำให้คู่ต่อสู้ของเรา ไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ของเราได้อย่างเต็มที่เถอะ ไม่ครับ เปยเปยพุ่งขึ้นอย่างแน่วแน่ว่า หากเราวิ่งหนีโดยไม่มีการต่อสู้ เราก็ไม่สมควรเป็นนักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ อาจารย์หวาง ให้เราลองดูเถอะครับ ต่อให้แพ้ก็ต้องแพ้อย่างพอใจ และเราจะไม่เสียใจ อาจารย์หวาง ท่านทำเพื่อพวกเรามาตั้งมากมาย ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ข้าเป็นผู้นำทีมได้ไหมครับ ในเวลานี้ ความสง่างามของเป้ยเป้ยได้กลายเป็นรัศมีที่ทรงพลัง ดูเหมือนว่าเขาจะควบคุมทุกคนที่นั่งอยู่ในบริเวณ เห็นได้ชัดว่าดวงตาของเขาเข้มขึ้นกว่าปกติ และร่องรอยของความเกียจคร้าน ก็ได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ราวกับว่าสิงโตที่หลับไหล ซึ่งเต็มไปด้วยการกดขี่ ที่ไม่มีใครเทียบได้ ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น หวังหยวนพยักหน้าแทบจะทันที เพราะเขารู้ว่าการชักจูงของเขาจะไม่ได้ผล ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่า ดวงตาของเป้ยเป้ยน่ากลัวมาก ราวกับว่ามันกำลังดูดกลืนคนคนหนึ่งได้ และเขายังสามารถเห็นเปลวเพลิง แห่งสงครามที่กำลังลุกโชน ในดวงตาของเขา เพื่อนพ้องและรุ่นน้องทุกคน ข้าขอถามเจ้าข้อหนึ่ง เจ้าเต็มใจที่จะยอมพ่ายแพ้ และละทิ้งเกียรติยศของสื่อไหลเคอร์ไปหรือไม่ เปยเปยถามด้วยเสียงที่หนักแน่น ขณะที่หมัดของเขากำแน่น หัวอี่เฮาไม่เคยเห็นศิษย์พี่ของเขา จริงจังเช่นนี้มาก่อน ทั้งหกคนตอบพร้อมกันว่า เราไม่เต็มใจ ในตอนนี้ เปลวไฟที่ลุกโชติช่วง ดูเหมือนจะลุกโชนอย่างรุนแรงบนศีรษะของพวกเขา เห็นได้ชัดว่านี่คือความแข็งแกร่ง ของความเชื่อมั่นที่มาจากความเป็นหนึ่งเดียวกัน ดี เปยเปยพูดอย่างแข็งขรึมว่า ตอนนี้ข้าจะจัดลำดับที่เราจะต้องออกไป ข้าจะให้พวกเจ้าวางแผนกลยุทธ์ของเจ้าเอง และข้าเชื่อว่าเราแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ของเรา และเอาชนะได้ในที่สุด เราต้องแผดเผาพลังวิญญาณ แผดเผาร่างกายของเรา และแม้กระทั่งแผดเผาชีวิตของเราเอง เพื่อเกียรติยศของสื่อไลเคอร์ วันนี้เราต้องสู้ สู้เพื่ออนาคตของเรา วิธีเดียวที่เราจะยืนหยัด และเรียกตัวเองว่า เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ได้คือ การชนะในวันนี้ และเราจะไม่ยอมเสียหน้าในนาม เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ เปยเปยพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำ และทรงพลัง แล้วจ้องมองไปยังเพื่อนสนิทของเขา ฉุยซานสือ ซานสือ เจ้าลงสนามก่อน ฉุยซานสือพยักหน้า ในเวลานี้ ความเย่อหยิ่งที่เขาซ่อนไว้กำลังลุกโชนด้วยความปรารถนา ที่จะต่อสู้ เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย ส่องประกายด้วยแววตาเย็นเยียบ ข้าจะชนะนัดแรกอย่างแน่นอน ไม่ว่าพวกเขาจะทุบตีข้า จนข้าลุกไม่ไหว หรือข้าจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ ใครจะลงสนามกับข้า เจ้าหรือ เปยเปยส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่ใช่ หากเราทั้งคู่ปรากฏตัวในรอบแรก แม้ว่าเราจะชนะ แต่นัดต่อไปจะเป็นเรื่องยาก ข้าต้องอยู่ข้างหลังและดูแลทีม เขาจ้องมองไปยังเจียงนานนานที่ยืนอยู่ข้างเขา และมองด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง และจริงใจแล้วพูดว่า นานนานข้าไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ระหว่างเจ้ากับซานซือ จนทำให้เจ้าดูถูกเขาอย่างนั้น แต่ตอนนี้ไม่มีสิ่งใดที่สำคัญไปกว่า รูปแบบของเรา ข้าหวังว่าเจ้าจะระงับความโกรธเคือง ส่วนตัวทั้งหมดได้ เจ้าต้องลงประลองพร้อมเขา ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อ เจ้าทั้งคู่ร่วมมือกัน หลังจากนัดนี้จบลง ข้าจะช่วยเจ้าเอาชนะเขาให้ได้ หากเจ้าต้องการ แต่ตอนนี้ข้าขอสั่งให้เจ้า ลงสนามในนัดแรกพร้อมซานซือ เจ้าจะตกลงไหม เจียงหนานหนานตกตะลึง นางไม่เคยคาดหวังว่าเป้ยเป้ยจะจับคู่นางกับสวีซานซือ จากมุมมองของนาง ฮัวอุ๋ยเฮาควรเป็นคนที่ต้องไปประลองพร้อมกับชุยซานซือ ไม่ใช่นาง แต่เมื่อดวงตาของนางสบกับสายตาที่จริงใจของเป้ยเป้ยและรู้สึกว่าเพื่อนๆจ้องมองมาที่นาง เจียงนานนานก็กัดฟันและพูดว่า ตกลง ข้าจะไป เปยเปยพยักหน้าอย่างแรง ขอบใจ ไปเถอะ ให้พวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ ได้ เจียงนานนานพยักหน้าเบาๆ นางเดินออกจากพื้นที่รองรับในทันที และมุ่งหน้าไปที่สนามประลองก่อนโดยไม่แม้แต่จะเหลียวมองไปทางฉุยซานซือ ฉุยซานซือรีบตามนางไป อย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเดินผ่านเป้ยเป้ย เขาก็ยกนิ้วโป้งขึ้น เป้ยเป้ย ข้ารักเจ้า ไปให้พ้น เปยเปยพูดอย่างโกรธเคือง ถ้าใช้วิธีนี้แล้วเจ้ายังชนะไม่ได้ ก็ไม่ต้องกลับมา ข้าจะยอมไร้ผู้สืบทอดหากข้าไม่ชนะ ฉุยซานซือก้าวขึ้นไปบนสนามประลอง หลังจากที่เขาพูดคำเหล่านั้นออกไป สมาชิกอีกห้าคนของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ตระหนักดีว่า หลังจากที่เขาพูดแบบนั้น ท่าทางทั้งหมดของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างน่าสะพรึงกลัว อารมณ์ของหวังหยวนดีขึ้นเล็กน้อย ในเวลานี้ ภายใต้อิทธิพลของความตั้งใจอันแรงกล้า ในการต่อสู้ที่มาจากเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ เขาละทิ้งความกังวลทั้งหมดของเขาชั่วคราว และพูดกับเป้ยเป้ยด้วยเสียงต่ำ เป้ยเป้ย ทำไมเจ้าถึงให้เจียงนานๆ จับคู่กับฉุยซานซือ ด้วยพลังป้องกันของฉุยซานซือ จับคู่กับพลังโจมตีของเหอไช่โถ จะไม่ดีกว่าหรือ เปยเปยส่ายหัวและพูดว่า อาจารย์หวาง ท่านยังไม่รู้จักซานซือดี สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่พลังระเบิด แต่เป็นสิ่งที่กระตุ้นพลังทั้งหมดของเขา ไม่มีใครเหมาะกับสิ่งนี้มากไปกว่าเจียงนานๆแล้ว เจียงนานๆจะเป็นตัวจุดชนวนไฟในตัวเขา ท่านเพียงแค่รอดูเท่านั้น ความแข็งแกร่งของซานซือนั้น เทียบไม่ได้กับก่อนหน้านี้ เขาจะเปิดเผยการฝึกฝนที่แท้จริงของเขาให้เราได้เห็น และข้าเชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะในนัดนี้ได้ หวางหยวนพยักหน้าเบาๆ เนื่องจากเขาได้มอบสิทธิ์ในการเป็นผู้นำทีม ให้กับเป้ยเป้ยแล้ว ตอนนี้เขาทำเพียงมอบความไว้วางใจ แบบไม่มีเงื่อนไขให้กับเขาเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นคือ พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ซึ่งไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เป้ยเป้ยทำให้เขาเห็นด้วย นั่นเป็นเพราะเป้ยเป้ยรู้จักคนเหล่านี้ดีกว่าเขา โดยเฉพาะซานซือ สองดาราจากลานด้านนอก ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ในลานด้านนอกขาดแคลนนักเรียน ที่มีวงแหวนวิญญาณสี่วงหรือไม่ ไม่ แล้วทำไมพวกเขาถึงเปล่งประกายด้วยแสงที่เจิดจ้าที่สุดได้ ต้องมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน เป็นครั้งแรกที่หวังเหวียน รู้สึกราวกับว่าเขามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เจียงหนานหนานเข้าสู่สนามประลอง นางก็ยืนอยู่ข้างๆ โดยไม่ปรึกษาใครเลย หลังจากที่ฉุยซานซือติดตามนางมาที่สนาม เขาก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นไปตามการคาดการณ์ของเจียงหนานนาน เขาไม่ทักทายนางและไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแค่ยืนอยู่ตรงหน้านางอย่างเป็นธรรมชาติเท่านั้น เจียงหนานนานมองไปที่ไหล่กว้างของฉุยซานซือ และดวงตาที่แสดงถึงความด้านชา ก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของนาง ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนไปเป็นคนที่เต็มไปด้วยความเป็นชาย และเขาก็มีความมั่นใจอันแข็งแกร่งที่หลั่งไหลออกมา ซึ่งนางไม่สามารถเข้าใจได้ โดยไม่ปล่อยพลังวิญญาณของเขาแม้แต่น้อย แต่ฉุยซานซือให้ความรู้สึกราวกับว่า เขาเป็นตัวตนที่ทอแสงเจิดจ้า ซึ่งดูเหมือนภูเขาไฟที่สามารถปะทุได้ตลอดเวลา เกิดอะไรขึ้นกับเขา เป็นเพราะข้างั้นหรือ เจียงหนานหนานรู้สึกประหลาดใจ กับความคิดดังกล่าว ที่ก่อตัวขึ้นในใจของนาง นางรีบส่ายหัวอย่างแรง เพื่อไล่ความคิดที่ฟุ้งซ่านออกจากจิตใจ นางมองไปที่ฉุยซานซือที่ยืนอยู่ตรงหน้านางอีกครั้ง และรู้สึกว่าอย่างน้อย ในสถานการณ์แบบนี้ นางก็ไม่ได้เกลียดชังเขา เหมือนก่อนหน้านี้ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้น บางที นางอาจจะสนใจเขาจริงๆ เมื่อเจียงหนานหนานปล่อยให้จินตนาการของนางโลดแล่น ทีมประลองแบบสองต่อสอง ทีมแรกของโรงเรียนเจิ้งเทียน ก็เข้าสู่สนาม ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาเป็นผู้ชายและผู้หญิง และแม้แต่รูปร่างก็ดูคล้ายกับชุยซานซือ และเจียงหนานหนานอยู่เล็กน้อย เด็กสาวคนนั้นก็สวยมากเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่โชคไม่เข้าข้างนางในรอบนี้ เนื่องจากนางได้พบกับเจียงนานนาน สาวงามอันดับหนึ่งจากลานด้านนอกของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ภายใต้ความงามที่เปล่งประกายของเจียงนานนาน ทำให้รัศมีที่เปล่งประกายของนาง ดูเหมือนจะหมองลงเล็กน้อย แม้แต่นักเรียนชายที่ยืนอยู่ข้างๆนาง ก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองเจียงนานนาน ข้าฉุยซานซือ นางคือเจียงนานนาน ฉุยซานซือกล่าวอย่างแข็งขรึม การประลองแบบสองต่อสองไม่สามารถเปรียบเทียบกับการประลองแบบทีมได้ การทำงานเป็นทีมมีความสำคัญที่สุด ในการประลองแบบทีม และอย่างน้อยก็มีโอกาสในการระบุตัวตน หวางเหวียนได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ทุกคนของพวกเขา แต่พวกเขาไม่เคยเห็นคู่ต่อสู้มาก่อน และพวกเขาก็ไม่ได้สนใจพวกเขามากนัก ดังนั้นจึงไม่ง่ายที่จะบอกได้ว่า ใครเป็นใคร ดังนั้นพวกเขาจึงแนะนำตัวเองก่อน เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขา และสามารถเทียบกับข้อมูลของหวังหยวนได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ